สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมนาย Sorayuth Sae-tang ครับ
อืม
ผมนายณัฐพล แจ่มไพศรีครับ
ครับผมอ่า
พอดีพวกผมจะมาสัมภาษณ์ครูเกี่ยวกับรายการศิลปะนาฏยวาทิต EP 2ครับ
ครับ
จะถามเรื่องความรู้สึกที่ครูได้ไปเล่นในรายการศิลปะนาฏยวาทิตครับ
ถ้าถามเกี่ยวกับความรู้สึก ในรายการศิลปนาฏยวาทิตนะครับ ก็เป็น รายการหนึ่งของคณะศิลปนาฏยาง ที่ ท่านรองศาสตราจารย์ จินตนาสายทองคำนะครับ ที่เป็นคณบดีอยู่ ท่านเป็นคณบดีอยู่เนี่ย ท่านก็มีนโยบายแล้วก็ ให้แนวคิดในเรื่องของการจะทำศิลปะนาฏยวาทิตนี้ขึ้นนะครับ ในส่วนความรู้สึกที่ครูเสกได้ บรรเลง นะฮะร่วมกับ การออกอากาศ ซึ่งเขาถ่ายทอดออนไลน์ นะครับของช่องคณะ ศิลปนาฏเราเนี่ยก็ รู้สึก ได้รับเกียรตินะจากคณะหรือจากการที่เราได้จัด รายการนี้ขึ้น ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจในเรื่องของ <coughs> เครื่องดนตรีของเราที่ได้ไปเล่น นะ ก็ เราก็จะแสดงความสามารถทักษะของการเล่นดนตรีในเครื่องเป่าของเราเนี่ยอย่างเต็มที่นะ มีอะไรต่อ
<coughs> แล้วทำไมถึงเป็นเพลงเดือนเพ็ญนะครูครับ
อ๋อในเรื่องของ EP 2เนี่ยที่เป็นเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยเพราะว่าเนื่องด้วย น่าจะเป็นเดือนแห่ง เขาเรียกอะไรการ แสดงถึงเกี่ยวกับดวงจันทร์หรือเขาก็จะมี ธีมของเขานะ ในการที่จะออกแบบมาว่าช่วงเดือนเนี้ยที่เหมาะกับ พระจันทร์ มีเพลงอะไรบ้างก็อาจจะคิดมาแล้วก็ตกผลึกที่เพลงเดือนเพ็ญนะครับก็ เป็น ส่วนหนึ่งก็มาจากท่านคณบดีท่านก็ร่วมคิดอยู่ด้วยก็เลยมาตกขอบที่เพลงนี้เป็นเพลงเดือนเพ็ญนะครับ ยังไงต่อ
ครูครับแล้วเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยครับมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยเดิมเนี่ยรากมาจากเพลงไทยเรานี่แหละมาจากเพลงพม่าเหนี่แหละแต่ด้วย คุณอัศนีพลจันทร์หรือไงเนี่ยที่ท่านไปต่างเมืองไปอยู่ในดินแดน ไม่รู้นะในภูเขาเปล่าหรือในแดนไหนที่นอกเหนือจาก เมืองไทยหรือเปล่าแล้วเกิด ความคิดถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นนะ แต่ว่าเราลองมาเทียบเคียงกับเพลงพม่าเหเราตรงกันเป๊ะเลย จุดเด่นของเพลงนี้มันทำให้รู้สึกถึงความคิดถึงบ้าน คิดถึงห้วงอารมณ์แห่งความคิดถึงเนี่ย เราก็จะถ่ายทอด <coughs> อารมณ์ที่ออกมา ให้เห็นถึงความคิดถึงในขณะที่คิดถึงอยู่เนี่ยมันก็ จินตนาการถึง พระจันทร์ ที่ถ้าเธออาจจะไปอยู่ในเขา เรามองโอ้โหเดือนแจ่มเลยเห็นพระจันทร์แบบดวงใหญ่แจ่มมากแล้วรู้สึกคิดถึงคน <coughs> อันเป็นคนที่รักหรือคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวที่อยู่หลังโอ้ยเราจะมาทิ้งชีวิตไว้ตรงนี้หรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่าอาจจะไม่รู้ด้วยการอพยพหรือด้วยการแบบ หนีไปหรืออาจจะไป หลงป่าหรืออะไรก็ไม่รู้หรืออาจจะไปเที่ยวหรือว่าอาจจะอะไรด้วยสาเหตุปัจจัยของแต่ละคน เพลงนี้ก็ สื่ออารมณ์ให้เห็นถึงอารมณ์ของความคิดถึงนะ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาถ้าเป็นเสียงขลุ่ยออกมา จาก บทเพลงนี้ เราจะถ่ายทอด ออกมาอย่างไร ด้วยลักษณะของ วิธีการเป่าที่เรามีอยู่ เดิมทีอาจจะเห็นอาจารย์ธนิตศรีกินดีที่ท่านเป่าอยู่ใช่ไหมก่อนหน้านี้แต่เราจะแหวกแนวหรือหาวิธีการอย่างไรที่ทำแล้วไม่ซ้ำแล้วก็เป็นในลักษณะของเราด้วยใช่ไหม มันก็ต้อง มาดีไซน์ออกแบบกันหน่อยเพราะนั้นมันก็จึงเรียบเรียงหรือลักษณะของเพลงโครงเพลงอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่ามีท่อนที่มันแหวกแนวไปเพื่อที่ให้มันเกิดความแตกต่างแล้วก็เกิดอารมณ์ที่มันหลากหลายขึ้น หมายถึงว่าอารมณ์ในนี้หมายถึง อารมณ์จากทำนองเพลงที่มันไม่ได้แบบ ลงเป็นบล็อกบล็อกไว้เหมือนเดิมนะเราก็เพิ่มสีสันของไปมีเปิงเข้ามามีขลุ่ยอาจจะมี ท่อนที่แหวกแนวออกไปแต่อยู่ในโครงสร้างเพลงเดิมแล้วก็มาเข้าเที่ยวฮุกใหม่อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเล่นร่วมกับแคนด้วยนะฮะก็จะทำให้เกิดอะไรที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของคณะเรา ก็ทำให้รู้สึกถึงความคิดถึงได้ดีขึ้นนะเหมือนสองคนเนี่ยมาแบบ พวกหนึ่งก็อารมณ์ที่คิดถึงไม่มีเสียงว่าเสียงแคนมานะเพราะว่าในวัฒนธรรมเราก็มี อยู่หลายกลุ่มชนติพันธุ์อะไรเงี้ยมีทั้งคนอีสานก็มีนะที่เล่นดนตรีพื้นบ้านแคนโปงลางอะไรพวกนี้แล้วก็มีขลุ่ยมีอะไรอันนี้ก็ทำให้เกิดความน่ารักขึ้นทำให้เกิดสีสันในเรื่องของดนตรี แห่งความคิดถึงเพลงเดือนเพ็ญนี้ ขึ้นมาได้อีก เป็นอย่างดีนะ
ครูก็ข้อมูลครบถ้วนมากเลยครับครูอ่า
โอเคขอบใจพวกเธอที่อุตส่าห์มาถามนะฮะก็ได้มากน้อยเท่าไหร่ก็
ครับ
เท่าที่นึกได้ชั่วขณะที่ตอบนี้นะฮะเอาขอให้ราบรื่นเสร็จสมบูรณ์ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ